สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กุ้งนางกำลังเลิกงานเด้อจ้าพี่น้อง ยายต้มเขียดหน่อยไว้จ้ามาเมืองไกลๆเด้อจ้าพี่น้อง ยายต้มเขียดหน่อยไว้พอเพิ่นไปอั่นไต่มื้อคืนจ้าพี่น้อง ต้มไว้บัดกุ้งนางจะมาซั่วเขียดเด้อจ้า อ่าเครื่องปรุงเพิ่นจะมีผักสะระแหน่ ผักชีใบเลื่อยจ้าแล้วก็หัวหัวหอม แล้วก็บักนาวเด้อจ้า ก็มีข้าวคั่วเด้อจ้าแล้วก็ผงนัวน้ำปลา พริกป่นจ้าพี่น้อง มาจ้ากุ้งนางจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า อ่ะกุ้งนางจะเอาข้าวคั่วลงก่อน กุ้งนางจะเอาข้าวคั่วลง พริกป่นเด้อจ้า บ่ใส่หลายดอกจ้าเดี๋ยวยายกินบ่ได้ อ่ะ ใส่ผงนัว แต่ว่าเวลาต้มนั่นพี่น้อง ยายเพิ่นต้มใส่ใบบักขามอ่อนเด้อจ้ะ แต่ว่าหั้น เดี๋ยวกุ้งนางปรุงใส่ข้าวคั่วพริกผงลงไปก่อนกับผงนัว ถ้าบ่นัวถ้าบ่เปรี้ยว กุ้งนางจะเอาบักนาวใส่ที่กุ้งนางเตรียมไว้เด้อจ้ะ อ่า หลังจากนั้นกุ้งนางจะเอาหอมลงไป บ้านพี่น้องได้เอิ้นว่าซั่วเขียดคือบ้านกุ้งนางบ่น้อจ้ะ จะเอาหอมลงไปพร้อมกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเอาใส่ไปก่อน กุ้งนางจะชิมเบิ่งว่ามัน นัวหรือว่ามันส้มบ่ อ่ะ เดี๋ยว กุ้งนางขอชิมเบิ่งเด้อจ้า ถ้าบ่เปรี้ยวปานใดกุ้งนางขอใส่บักนาว นี่จ้าพี่น้องซั่วเขียดก็บ่มีหยังหลายอย่างเด้อจ้านี่มีแค่นี้จ้ะ นี่ ซั่วเขียด สำหรับมื้อนี้เด้อจ้าพี่น้องกุ้งนางก็ซั่วเขียดให้พี่น้องเบิ่งแล้วขั้นตอนการเฮ็ดแต่ว่าขั้นตอนการต้มยายเพิ่นต้มไว้กุ้งนางบ่ได้ต้มให้เบิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้กุ้งนางก็ซั่วเขียดให้พี่น้องเบิ่งถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งนางในเด้อจ้าในช่องสองพี่น้องบ้านเฮาสำหรับคลิปนี้กุ้งนางก็ลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า